กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของหมวดโจเสียท่ากิ๊กสาว ถูกกิ๊กสาวฆาตกรรมอำพรางแล้วชิงทรัพย์มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าหมวดโจกันเพื่อนแกเป็นตำรวจอยู่ที่ชัยเมียงเชียงใหม่กันเพื่อนเป็นตำรวจสูงวัยอายุ 53 ปีย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วตัวของหมวดโจไปรู้จักกับน้องนางหางเครื่องคนหนึ่งเธอชื่อว่ามิงกันเพื่อนผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมเท่าลูกมะนาวให้ไม่ใช่นะนม 250 ซีซีกันเพื่อนตัวเล็กๆบางๆร่างขาวๆลักษณะเป็นแบบนั้นไปสองคนนี้รู้จักกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็มาหาหมวดโจให้หมวดโจกงตึงๆกันเพื่อนมีการสเวกแก๊กกันตัวของหมวดโจก็จะให้เงินน้องน้ำใช้กันเพื่อนเป็นการตอบแทนแลกกับความเสียวซ่านที่น้องน้ำพาขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองกันเพื่อนวันดีคืนดีตัวของน้องน้ำก็แวะเวียนมาหาหมวดโจกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำกันเพื่อนมีความประสงค์อยากจะได้ iPhone 17 กันเพื่อนออกใหม่ราคา 50,000 บาทก็เลยขอหมวดโจกันเพื่อนปรากฏว่าหมวดโจไม่ให้แถมมีการทำร้ายร่างกายกันเพื่อนบังคับขืนใจให้มีความสัมพันธ์ด้วยกันเพื่อนตัวของน้องน้ำกล้ำกลืนฝืนทนหลังจากหมวดโจเสร็จกิจกรรมปรากฏว่าหมวดโจเผลอหลับกันเพื่อนกำลังเคลิ้มกำลังพริ้มกันเลยทีเดียวจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำกันเพื่อนเหลียวซ้ายเหลียวขวาไปเจอปืนขนาด9 มม.ของหมวดโจเห็นหมวดโจใส่ทองอยู่ตรงนี้เกิดความโลภกันเพื่อนตัดสินใจเอาปืนขนาด9 มม.มาจ่อที่ศีรษะหมวดโจในขณะที่หลับกันเพื่อนกดไปหนึ่งนัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของหมวดโจที่ยิงโดยน้องน้ำกันเพื่อนลูกกระสุนจ่อทะลุศีรษะกระแทกไปยังแกนสมองกันเพื่อนไม่ต้องสืบต้องค้นกันเพื่อนตัวของหมวดโจไม่ได้ร้องสักแอะไม่ได้ดิ้นสักหน่อยตัวของหมวดโจขาดใจตายทันทีเสียชีวิตคาที่กันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของน้องน้ำก็ปลดเอาทอง5 บาทในคอของหมวดโจแล้วก็หนีไปกันเพื่อนตัวของน้องน้ำมีการจัดฉากว่าหมวดโจฆ่าตัวตายกันเพื่อนเรื่องราวความรักของหมวดโจกับกิ๊กสาวที่จบด้วยความตายจะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของน้องน้ำถูกจับได้หรือไม่เขาถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับรู้เรื่องราวของหมวดโจที่เสียท่าให้กับกิ๊กสาวถูกกิ๊กสาวฆาตกรรมอำพรางแล้วชิงทรัพย์เรื่องราวนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่บ้านพระเจ้าสองพระองค์กันเปื้อนตำบลมะขุนหวานอำเภอสันป่าตองจังหวัดชัยเมียงเชียงใหม่กันเปื้อนมีผู้ชายคนหนึ่งแกเป็นตำรวจกันเปื้อนยศร้อยตำรวจตรีกันเปื้อนชื่อจริงๆของแกก็คือนายวสันต์บวรพันธ์กันเปื้อนอายุ 53 ปีชื่อเล่นว่าโจชาวบ้านร้านตลาดจะเรียกว่าหมวดโจกันเปื้อนแกเป็นรองสารวัตรปราบปรามอยู่ที่สภ.สันป่าตองกันเปื้อนผมขอเรียกสั้นๆว่าหมวดโจก็แล้วกันกันเปื้อนแกไม่มีลูกมีเมียอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวในบ้านพักกันเปื้อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วตัวของหมวดโจไปรู้จักกับน้องนางหางเครื่องคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อจริงๆก็คือนางสาวกุลธิดานามสกุลศรีกันทากันเปื้อนอายุ 20 ปีชื่อเล่นว่าน้องมิงผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันนามสมมุติกันเปื้อนตัวของน้องน้ำเป็นสาวสวยหน้าตาดีตามสไตล์สาวเหนือกันเปื้อนตัวเล็กๆผิวขาวๆนมเท่าลูกมะนาวตรงนี้เองไม่ใช่ฐานนมแต่เป็นหัวนมไม่ใช่นะหยอกหยอกคนบ้าอะไรหัวนมจะเท่าลูกมะนาวพูดไปเรื่อยนะตัวของน้องน้ำกับหมวดโจมารู้จักกันได้ยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนแต่เอาเป็นว่า2คนนี้คบหากันกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำกันเพื่อนก็มักจะแวะเวียนมาหาหมวดโจที่บ้านพักกันเพื่อนให้หมวดโจกงตึงๆกันเพื่อนตัวของหมวดโจก็มีการเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่น้องนางหางเครื่องคนนี้กันเพื่อนเสียงดังตับตับตับตัวของน้องน้ำอดรนทนไม่ไหวถึงกับร้องครวญครางอ้าย อ้าย อ้ายเสียวเหลือเกินหมวดจ๋าเสียวเหลือเกินหมวดจ๋าเป็นลักษณะนั้นไปสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองตัวของหมวดโจก็จะให้เงินน้องน้ำใช้กันเพื่อนเป็นการแลกเปลี่ยนกันคนหนึ่งได้เสียวคนหนึ่งได้เงินกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปคบหากันมาเรื่อยๆกันเพื่อนทีนี้ตอนหลังมาตัวของน้องน้ำไปทำงานโรงงานไปเป็นสาวโรงงานกันเพื่อนเธอก็เลยเจอกับผู้ชายใหม่กันเพื่อนจังหวะนี้เองเธอก็เลยตีตัวออกห่างจากหมวดโจกำลังหลงกระเจียวใหม่ให้ไม่ใช่นะกำลังคบหากับผู้ชายใหม่อยู่กันเพื่อนประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้คือตัวของน้องน้ำเธอไม่ค่อยมีเงินใช้กันเพื่อนทำยังไงได้ไฟบังคับกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำก็เลยแอบมาหาหมวดโจแบบห่างๆกันเพื่อนเดือนละครั้งสองครั้งเวลาเธอไม่มีเงินเธอก็จะมาขอหมวดโจจังหวะนี้เองก็เลยมีปัญหากันกันเพื่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคำบอกเล่าจากน้องน้ำจากผู้ก่อเหตุกันเพื่อนเพื่อนจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆกันเพื่อนตัวของน้องน้ำบอกว่าทุกครั้งที่เธอมาหาหมวดโจตรงนี้จะถูกหมวดโจทำร้ายกันเพื่อนเนื่องจากหึงหวงที่เธอไปมีคนใหม่แถมมีการบังคับให้เธอมีความสัมพันธ์ด้วยกันเพื่อนตบจูบตบจูบลักษณะออกแนวซาดีกันเพื่อนโดยเฉพาะเวลาหมวดโจเมาเหล้าตรงนี้มักจะทำร้ายน้องน้ำนี่คือคำบอกเล่าของน้องน้ำกันเพื่อนคนตายพูดไม่ได้พูดได้แค่คนเป็นกันเพื่อนตัวของน้องน้ำบอกว่าถูกหมวดโจทำร้ายมาโดยตลอดกันเพื่อนสุดท้ายและสุดความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เลยจบด้วยความตายกลายเป็นโศกนาฏกรรมกันเพื่อนในวันที่ 11 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 ช่วงเช้าๆกันเพื่อนตัวของน้องน้ำแวะเวียนมาหาหมวดโจกันเพื่อนเพื่อมาให้หมวดโจสโมกโกกด่ากันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำมีการเอื้อนเอ่ยอยากจะขอเงินหมวดโจไปซื้อ iPhone 17 กันเพื่อนราคาประมาณ 50,000 บาทเธออยากได้หลายๆเธออยากได้มากๆแต่เก็บเงินไม่ได้สักทีเธอก็เลยมาขอหมวดโจกันเพื่อนปรากฏว่าหมวดโจทำร้ายเธอกันเพื่อนมีการบังคับขืนใจอีกแล้วกันเพื่อนตัวของน้องน้ำบอกแบบนี้บอกว่าถูกหมวดโจทำร้ายถูกหมวดโจทุบตีกันเพื่อนแถมไม่ได้เงินอีกต่างหากบังคับให้เธอมีอะไรด้วยกันเพื่อนหลังจากสโมกโกกด่ากันเสร็จตัวของหมวดโจดันหลับกันเพื่อนหลับผุยหลับผอยอยู่บนโซฟาอยู่ภายในบ้านกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำกันเพื่อนเหลียวซ้ายแลขวาไปเจอปืนของหมวดโจขนาด9 มม.เก็บอยู่บนที่นอนเก็บอยู่บนหมอนกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยไปหยิบปืนมาเหลียวซ้ายแลขวาไม่เจอใครตัวของน้องน้ำก็เลยคิดแผนชั่วกันเพื่อนเห็นทองในคอของหมวดโจน้ำหนักประมาณ5 บาทน้องน้ำอยากได้มากๆกันเพื่อนเกิดความโลภเกิดความชั่วครอบงำจิตใจเธอก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างกันเพื่อนเดินไปใกล้ๆหมวดโจที่กำลังนอนหลับอยู่หลังจากนั้นก็ใช้ปืนกันเพื่อนจ่อไปที่ขมับซ้ายของหมวดโจ กดไปหนึ่งนัดกันเปื้อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของหมวดโจที่ยิงโดยน้องน้ำกันเปื้อนลูกกระสุนกระแทกแดกดาเข้าไปยังกะโหลกศีรษะของหมวดโจกันเปื้อนเจาะทะลุก้านสมองกันเลยทีเดียวตัวของหมวดโจไม่ได้ร้องสักแอะไม่ได้ดิ้นสักนิดกันเปื้อนตัวของหมวดโจเสียชีวิตคาที่เสียชีวิตทันทีจากฝีมือของน้องน้ำกันเปื้อนหลังจากนั้นตัวของน้องน้ำกันเปื้อนตัดสินใจอำพรางคดีโดยทำทีว่าหมวดโจฆ่าตัวตายกันเปื้อนเอาปืน9 มมวางใกล้ๆตัวของหมวดโจแล้วก็มีการปลดเอาสร้อยคอ5 บาทที่อยู่ในคอของหมวดโจไปกันเปื้อนทันทีที่น้องน้ำได้ทองของหมวดโจไปตรงนี้เองเธอก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปหน้าตาเฉยพร้อมกับทองของหมวดโจกันเปื้อนตัวของน้องน้ำเอาทองไปขายได้เงินมาประมาณ 300,000 บาทหลังจากนั้นเธอก็ไปซื้อ iPhone 17 กันเปื้อนตามใจปรารถนามีการไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่เท่ๆกันเปื้อนแล้วเธอก็ไปทำงานกันเปื้อนจังหวะนี้เองซื้อทองมา1เส้นใส่ไปอวดเพื่อนที่ทำงานอีกต่างหากกันเปื้อนนี่คือสันดานของอีน้ำให้ไม่ใช่นะนี่คือนิสัยของน้องน้ำกันเปื้อนทำเป็นทองไม่รู้ร้อนสงานกันเปื้อนฆ่าคนมาแท้ๆยังไปทำงานหน้าตาเฉยกันเปื้อนจังหวะนี้เองนะตัวของหมวดโจแกก็นอนเปล่าเปลี่ยวเดียวดายนอนตายอยู่ในบ้านพากันเปื้อนข้ามมาอีก1วันกันเปื้อนในวันที่12พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568 เพื่อนของหมวดโจที่สภ.สันป่าตองกันเปื้อนไม่เห็นหมวดโจไปทำงานเขาก็เลยแวะเวียนมาหาหมวดโจที่บ้านพากันเปื้อนทันทีที่เข้าไปในบ้านพักตรงนี้เองก็ไปเจอหมวดโจนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพากันเปื้อนหลังจากนั้นเพื่อนของหมวดโจกันเปื้อนตรงนี้เองก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยซึ่งตำรวจก็อยู่บริเวณนั้นเงินเพื่อนเนื่องจากว่าบ้านพักตรงนี้อยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจสภ.สันป่าตองกันเพื่อนตำรวจก็มากันเพื่อนตำรวจถูกฆ่าตายตำรวจก็มาเป็นยกใหญ่กู้ภัยก็มากันเปื้อนจังหวะแรกเองตำรวจก็มีการเก็บพยานหลักฐานหลายคนมองว่าหมวดโจฆ่าตัวตายหมวดโจจบชีวิตตัวเองกันเปื้อนเนื่องจากว่ามีปืนตกอยู่ใกล้ๆเนื่องจากว่าตัวของหมวดโจถูกยิงเข้าขมับซ้ายตรงนี้เองใครจะกล้ายิงตำรวจระยะประชิดขนาดนี้กันเปื้อนตอนแรกเองตำรวจก็หลงทางอยู่พอสมควรกันเปื้อนนึกว่าหมวดโจฆ่าตัวตายเก็บพยานหลักฐานไปก็นำไปวิเคราะห์กันเปื้อนผ่านไปประมาณ 2-3 วันกันเปื้อนปรากฏว่าตำรวจไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่บริเวณรอบๆโรงพักพบตัวของน้องน้ำขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปในวันที่หมวดโจตายกันเปื้อนจังหวะนี้เองเขาก็เลยนำน้องน้ำมาสอบกันเปื้อนสอบไปสอบมาตัวของน้องน้ำตอนแรกปฏิเสธกันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปแกะรอยเพิ่มเติมกันเปื้อนแกะรอยไล่ไปเรื่อยๆพบว่าน้องน้ำไปที่ร้านทองแห่งหนึ่งกันเปื้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปถามร้านทองว่าตัวของน้องน้ำมาร้านทองทำไมกันเปื้อนจังหวะนี้เองเจ้าของร้านทองเลยบอกว่าน้องน้ำเอาทอง5 บาทมาขายกันเปื้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยขอดูทองที่น้องน้ำเอามาขายกันเปื้อนปรากฏว่าเขาจำได้ว่าทองเส้นนี้เป็นของหมวดโจกันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเปื้อนก็เลยคุมตัวน้องน้ำมาสอบอีกรอบว่าเอาทองหมวดโจไปได้ยังไงกันเปื้อนสุดท้ายได้สุดหลังจากถูกสอบถูกเค้นอยู่นาน2นานตัวของน้องน้ำก็เลยรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าหมวดโจกันเปื้อนฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ฆ่าเพื่อเอาทองไปขายเพื่อซื้อ iPhone กันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวน้องน้ำไปลงบันทึกจับกุม แล้วก็สอบปากคำถามหาแรงจูงใจกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็รับสารภาพเพียงสั้นๆกันเพื่อนว่าก่อนหน้านั้นคบหากับหมวดโจจริงกันเพื่อนแต่ตอนหลังมามักจะถูกหมวดโจทำร้าย เนื่องจากว่าหึงหวงเนื่องจากว่าเธอไม่ค่อยไปหาเธอมีคนรักใหม่กันเพื่อน ไปหาทีไรก็มักจะถูกบังคับให้มีความสัมพันธ์ด้วยกันเพื่อน เธอรนทนไม่ไหวในวันที่เกิดเหตุเธอขอเงินหมวดโจไปซื้อไอโฟนแต่หมวดโจไม่ให้กันเพื่อนก็เลยมีปัญหามีปากมีเสียงกันพอหมวดโจนอนหลับเธอก็เลยตัดสินใจฆ่าชิงสาวกันเพื่อน นี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆ จากน้องน้ำกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้ก็มีการตบจิ้มน้องน้ำเบาๆแปะแปะแปะน้องน้ำก็ร้องครวญครางเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่นะตบบ่าน้องน้ำเบาๆกันเพื่อนมีการแจ้งข้อหาให้กับน้องน้ำ2ข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าชิงทรัพย์มาตรา339กันเพื่อนตรงนี้เองอัตราโทษก็คือตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต 2ก็คือซ่อนเร้นอำพรางศพกันเพื่อนปิดบังการตายอัตราโทษ1ปีกันเพื่อน นี่ก็คือ2ข้อหาใหญ่ที่ตัวของน้องน้ำได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของน้องน้ำก็ต้องจอเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนแผลนี้เองมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า30ปี40ปีถ้าหากมีอภัยบ่อยๆก็อาจจะได้ออกไวหน่อยแต่ถ้าอภัยห่างๆตรงนี้ก็อาจจะติดนานหน่อยกันเพื่อน นี่ก็คือจุดจบของน้องน้ำกันเพื่อนเอาอนาคตมาแลกกับ iPhone กันเพื่อน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของหมวดโจไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเพื่อนการจากไปของหมวดโจในครั้งนี้ สร้างความเสียอกเสียใจให้กับคนในพื้นที่สันป่าตองกันเพื่อน คนในพื้นที่ยืนยันว่าหมวดโจเป็นคนดีกันเพื่อนฉากหน้าเขาเป็นตำรวจน้ำดี แต่ฉากหลังความสัมพันธ์กับน้องน้ำตรงนี้เราไม่แน่ใจกันเพื่อน เนื่องจากว่าเหตุการณ์ทั้งหมดคำให้การทั้งหมดมาจากปากของน้องน้ำเพียงฝ่ายเดียวกันเพื่อน คนตายพูดไม่ได้พูดได้แค่คนเป็นกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของหมวดโจที่เสียท่าให้กับกิ๊กสาว ถูกกิ๊กสาวฆาตกรรมอำพรางกันเพื่อน ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนจิตใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึงกันเพื่อนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจมนุษย์ฉากหน้าอาจจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแต่ฉากหลังอาจจะเป็นนางงูพิษเหมือนน้องน้ำก็เป็นไปได้กันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม